สวัสดีครับผม
ก็ได้ขายครับ
ตอนนี้ก็อยู่กับเรานะครับ
แต่ว่าอะไร
ช่องพลายทองเงินนะครับผม
เพราะ
วันนี้ก็
ว่าไม่มีคนสอบต้นไม้หลาย
พาแม่บ้านนะครับ มาดู
คนสอบต้นไม้หลาย
ดอกไม้นะครับผม ที่บ้านของ ซีโอเรานะครับ ผมก็
อันนี้ก็เป็นต้นยาง
คุณการนะครับก็
ที่น้ำ
ปลูกไว้ เยอะมากเลยครับ ตอนนี้ก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับผม
เนี่ยครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่ร้าน
ก็มาดูต้นไม้นะครับไว้ให้กับน้องคิมออมนะครับผมเพราะว่าน้องคิมออมชอบปลูกต้นไม้ครับ
คุณ อักกะเอียงกันเลย
อันนี้
ที่บ้านก็ปลูก
ไรท็อป
ได้หลายกระถางเลยนะครับ
หลายเลย แต่ว่ามันดูได้อย่าง
ก็จะปลูกแคนตัสนะครับผม
ตอนที่ต้องเรียนไหมครับเพราะว่ามัน
นี่ครับ วันนี้ก็มาดู
ยังส้ม
ผมก็เรียนนะครับของที่
ที่คุณการนะครับปลูกไว้เยอะเลยครับ ก็มาสอบถามกันนะครับ ว่าต้นไหน
ได้ข่าวว่าจะลื้อโรงช้างปลูกแข่งรัฐด้วย
สวย ครับ ยังครับผมยังครับผม
อ๋อน้องคิมออมเขาชอบค่ะ
ครับ
เราก็เลยมาดูแล้วครับ
ก็มาดูไว้ครับ เผื่อว่าจะมีต้นไหนชอบก็จะได้ อุดหนุนครับ
ได้เลยครับผม
ไป ขยายพันธุ์ให้กับน้องคิมออมนะครับผม
แต่ว่ามีน้องเขาช่ำเลยช่ำน้องมัน
อ่ะ ยังบ่ทันเป็นอันนั้น ซื้อยังจำบ่ทันได้เลย
ลองเอาปลูกเอาที่เขียวปลูกกันเลยครับ
ยิมโน
ทางคนไม่ปลูก
เดี๋ยวผมถามคุณการนะครับ ตัวไหนราคาดีครับผม ตัวไหนราคาแพง
ก็ ยิมโนด่างครับพวก
ไหนตัวไหนแบบไหนครับ
นี่ครับแบบนี้ครับพวกด่างๆครับ
อ๋อดัง
ถ้าเกิดว่าด่างกระจายยิ่งแพงนะครับ
ๆให้ดังไหมครับ
ด่างแบบนี้ครับ
แต่นี้แพงกับเพื่อนใช่ไหม
อันนี้ FC ประมูล ทำโรงช้างนะเมื่อวานนะครับได้ครับ
โอ้
อ๋อ
โอ้ลงช้าง
ครับ
น้อง
ก็จะมีตัวที่ แบบว่า เขาเรียกว่าคริสโยงคริสนะครับ
โอ้ยิมโนคริส
แบบนี้นะครับ
อ๋อแบบนี้ราคาแพงใช่ไหม
แล้วก็มีด่างก็จะราคาแพงหน่อยครับ
ต้อง
เพราะ
อ๋อ
มีด่างใช่ไหม
ว่ามันแปลกเพื่อนมันมีโอกาสเกิดยากก็เลยแพงครับ ก็จะมีหลายต้นที่ผมผสมไว้ครับ
อ๋อ
ผสมชื่อกันนะ
ตอนนี้คุณการก็ขยายพันธุ์ได้เยอะแล้วเนาะ
เยอะแล้วครับเยอะแล้ว นี่ครับมาดูตรงนี้ครับ
อ๋อครับ
หลายถาดเลยครับ ตัวนี้ก็เป็นพ่อแม่พันธุ์อันนี้ผมผสมเสร็จแล้วนะครับ
อ๋อพ่อแม่พันธุ์ นี่ก็จะราคาจะแพงเหมือนกันใช่ไหม
เราเก็บเกี่ยวใช่ครับผมแพงครับ
เพราะว่าสีจะด่างๆ
ตัวนี้ ด่างกระจายครับ เดี๋ยวดูกัน
อ๋อ
นี่ตัวนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับ
อ๋อนี่พ่อแม่พันธุ์
อันนี้ด่างครบ เกือบทุกคู่แล้วนะครับผม
ครับผม
เป็นด่างกระจายก็เลยแพงนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
เอาไว้ทำพ่อแม่พันธุ์ เอาไว้ขายบ้างแจกบ้างนะครับ
อ๋อขายบ้างแจกบ้าง
แจกบ้างครับ
วันนี้ไม่มีตัวเจกบ้างเลยวันนี้
ส่วนใหญ่แจกครับ แจกครับผมการไหนครับ
<laughs> วันนี้ไม่มีแจกแค่น้องกี่โมงสักต้นสองต้นเลยวันนี้นี่ไม่มีเลยครับ
โอเค
FC ท่านใดที่สนใจก็แวะสอบถามได้นะครับผมที่คุณการนะครับ
ในฐานนี้ก็มีครับ
โอ้นี่นะครับตัวนี้กำลังเพาะชำอยู่ครับ
อันนี้กำลังแยกเมล็ดออกอยู่นะครับ
โอ้นี่เป็นเมล็ด
อันนี้ล้างเมล็ด เดี๋ยวอีกสัก 1-2 อาทิตย์ก็จะเพาะนะครับ
อันนี้เรียกพันธุ์อะไรครับนี่ที่เพาะไว้เนี่ย
อันนี้เป็น Pink Diamond ผสมกับด่างนะครับ ด่างตัวนี้นะครับ
อ๋อ
ด่างตัวนี้ผสมกับตัวนี้ Pink Diamond ครับสองอัน
ครับ
เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าลูกเขาจะออกเป็นยังไงนะครับ
อ๋อ
ว่าสวยอย่างแน่นอนนะครับ
ที่ผมดูในคลิปมาเขาว่าตรงไหนด่างๆเยอะราคาจะแพงใช่ไหม
ใช่ครับผม ถ้าเกิดว่าด่างกระจายแล้วก็ด่างกระจายนี่แพงนะครับ
อ๋อ
โอ้โห อันนี้มันมีลักษณะเหมือนอะไรบางอย่างนะครับ <laughs> สวยนะครับ
สวยนะคะ
เรนโบว์
เรนโบว์น้องออมชอบค่ะ
ครับผม เรนโบว์ ตัวเล็กผมก็มีนะครับ
ใส่ใส่
นะครับ
มีตัวเล็ก
แต่ว่าหัว
เอามา
พระท่านแดงครับ
เอาสีชมพูบอก
อ๋อ
ยังครับ ต้องเดี๋ยวบึ้งกันครับ
ใส่
นี่ครับเรนโบว์
นี่นะนี่บ่จ้ะ
เดี๋ยวให้มันถึกแดดบึ้งกัน
โอ้มันต้องถูกแดดก่อนบ่
ครับผม ลองดู ผมว่ามันสีเขียวหรือสีชมพู
เหรอเอามันมีสีเขียวนำบ่
เขาชอบน้ำไหม
แม่นครับ
เขาชอบน้ำไหมครับ
ก็ให้อาทิตย์ละครั้งก็พอครับ
อ๋อ
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศวัสดุปลูกของเราด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าดินแห้งก็ให้เลยครับ
อืม
เอามันตรงนี้
ถ้าเปียกฝนเปียกอะไรได้ไหม
เปียกได้ครับแต่ว่าดิน
เปียกได้แต่ว่า
ต้องระบายน้ำได้ดีนะครับ
อืม
ครับผม ผสมดินผมมีหลายสูตรมากๆนะครับ <laughs> สูตรไม่ซ้ำจำไม่ได้นะครับ
อืม
มาดูส่วนผสมดินเนี่ย
เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม
มาดูทางนี้ได้ครับ อันนี้เป็นผสมไปเพาะเมล็ดนะครับเพาะเมล็ด
อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่อ๋อไว้กำลังบนนี้ไหมนี่
อันนี้กำลังเพาะนะครับ
อันนี้พันธุ์อะไรครับนี่
อันนี้ยิมโนด่างเหมือนกันครับ
อ๋อกำลังเพาะ
หลายพันธุ์มากๆเลยครับ
หลายพันธุ์ครับ
มีทั้งคริสมีทั้งพันธุ์ลูกผสม LB นะครับ นี่แบบนี้เป็น pot นะครับ ผมแยกออกมาเป็น pot นะครับ
อ๋อเป็นสีชมพูเลยเนาะ
มีหลายสีนะครับ อันนี้ผสมกับทีเล็กนะครับผม
หลายสี
ก็จะออกเป็นป้อมๆหน่อย
ครับ
ด่าง
อันนี้ผมว่าตัวไปสีจะสวยเลยครับนี่
ใช่ครับผม
ไม่ถึงยังไงการหมายถึงว่าที่เล็กมันหมายถึงไม่
เป
ผสม็
นสายพันธุ์ของตะบองเพชรนะครับ มันมีหลายชื่อเขาเรียกกันนะครับ มี LB ทีเล็ก ออเรนจิ
ที่พูดมานี้
พิงไดมอนด์ประมาณนี้นะครับ
จำไม่ได้นะคะ
ครับ ไม่รู้จักครับมึนตึ๊บเลยนะครับนี่
หลายสายพันธุ์นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวปลูกไปเรื่อยๆก็จะรู้เองนะครับ
ครับ
ผมเพราะว่า F บ่อย <laughs> ไม่รู้
F บ่
F บ่อยนะครับผมสาย F นะครับ
ใส่ F F นี่คืออะไร
F ก็คือสั่งออนไลน์นะครับสั่งแม่ค้า
อ๋อสั่งเวลาเราสั่งเราต้อง F อย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ พวกนี้กำลังออกเลยนะครับทางเสือ
อืมกำลังชำ
ครับ กำลังเพาะนะครับ
สงสัยทำไว้เยอะสงสัยจะขยายโรงเรือนแล้วนี่
ผมก็ว่างั้นนะเพราะว่ามอดมันเจาะนะครับเป็นเสือถ้าเกิดว่าพายุมาอะไรไงอีกครั้งหนึ่งผมว่า
ครับ โอ้
น่าจะล่มครับ
ว่าเสาก็เริ่มผุแล้ว
ต้นหูกระต่ายมี FC ถามว่า มี FC ถามซื้ออย่างแต่ว่ารากยังไม่เดินดีนะครับเดี๋ยวลองราก
อันนี้เรียกพันธุ์อะไรครับเนี่ยหูกระต่ายอะไรเนี่ย
หูกระต่ายนะครับ อันนี้ได้รับมาแรกๆนะครับ
อ๋อ
หูกระต่าย
ตัวนี้1,000นะครับผม
โอ้
1,000
ขายตามหัวนะครับมีประมาณ10 หัวนะครับ หัวละ100
แบบนี้ก็เรียกอะไร
อันนี้กุหลาบหินครับ
กุหลาบหิน
ครับผม
กุหลาบหิน นี่เรียกหยดน้ำเหรอ
หยดน้ำครับตัวนี้ครับตัวนี้ไล่ขอบถ้าเกิดว่าโต ใหญ่มัน นี่ขนาดเป็นแบบนี้ไล่ขอบคือผลอะไรครับ ไล่ขอบ แต่พวกนี้ก็ขยายอีกครับคันว่ามัน
อืม
ขยายพวกนี้ช่ำใบครับ
ช้ำใบ
งานนะครับ
อ้าวช้ำใบก็ได้
ช่ำใบก็ได้ครับใช่ละ
เฮ้ยเห็นแบบๆอยู่ข้างในนี่แหละ
แบบนี้ใช่ละ ดูก่อนนะนี่
อ๋อดู
อันนี้ชำใบนะครับแบบนี้ชำใบ
ถ้าเกิดว่าใบมันหล่นนะครับ
อ้าว
อ๋อ
หล่นแบบนี้นะครับผมเราก็วางไว้แบบนี้เลยนะครับทีนี้
วางไว้
โอ้วางไว้เฉยๆเขาก็ออกเองเลย
ใช่วางไว้เฉยๆทีนี้เขาก็เลย รากเขาก็ลงดินนี้นะครับ
อืมครับ
อันนี้
ก็จะเกิดเป็นต้นเล็กนะครับ
โอ้
ซื้อหยัง
เนาะ
กุหลาบหินนะครับ
กุหลาบหิน
ตัวนี้ปลูกง่ายนะครับ
กุหลาบหิน ไปหลุนเฉยๆก็เกิดขึ้นได้เนาะงง
เอามา
ใช่ครับผม
เหมือนกันเนาะ
ตรงนั้นนะครับผม
ธรรมชาติสร้างมา
อัศจรรย์ อัศจรรย์เนาะ
นะครับตรงนั้นเลยครับ
อัศจรรย์มากเลยครับผม
นี่ทำใบไว้ครับ นี่แต่ทำใบสมุดเลยสบาย
มันคือวางไว้แล้วก็เกิดได้เลย
ดินความชื้น
ต้องให้ออ
โอ้มหัศจรรย์มากเลยครับผม
กรากก่อน
นะครับ
เนาะ ก็ต้อง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผมเป็นธรรมชาติสร้างมาครับ
คอย ไม่เชื่อต้องเชื่อ
ธรรมชาติสร้างมานะ
ธรรมชาติสร้างมา
ครับผม
ฟันเหลนพูดได้ดีเนาะ
ธรรมชาติสร้างใช่ครับ
ครับ
ต้นนั้นเดี๋ยวไอ้ผสมเกสรเสร็จผมจะแยกหน่อออกมา เอาหน่อมาทำ
แบบนั้นบ่เออยิมโน่คือกันบ่
อินโนพิงเจแปนครับโอเค
คือออกสีชมพูเยอะ
แม่ ชมพูเยอะ อันนี้ก็มีทับทิมสยามนี่ ไวท์ซากุระพิงไดมอนด์ อันนั้นทับทิมสยามพิงเจแปนอันนั้นคนญี่ปุ่น ตัวนี้ออริจิครับ
เดินโลก
ที่รักที่เล็ก ผมเอฟบ่อยจนจำชื่อได้ครับ
คือยิมโน่นี่คือต้องมีสีเขียวนำแม่นบ่
แม่นครับถ้าเกิดว่าไม่สีเขียวนะมันจะม้วนไว้ครับ แต่ว่าคำว่าด่างหรือด่างด่างกระจาย
มันด่างหมด มันก็เลยมีสีสูง
คันด่างมันเขาสิว่ามันเป็นหัวสีครับราคามีถูก
อ๋อ
ครับผม มันต้องมีด่างสังกระจายแน่ครับ
แล้วเหมือนชมพูชมพูชมพูอ่อน
นี่เป็นสีขาวชมพูครับ แต่มันก็รอยมันนอกมันใหญ่ครับกลางตัว
หลังจากที่เราไปดู แคนตัสของเศษการมานะครับผม เดี๋ยวจะพามาดู แคนตัสของน้องคิมบอลครับที่ปลูกสะสมไว้ได้เยอะขนาดไหนแล้วครับผม นี่นะครับ
เยอะๆแล้วค่ะ
ไหนคะนี่นะครับ เป็นของน้องคิมออมนะครับผม พอเริ่มเก็บสะสมนะครับ ผมปลูกสะสมนะครับ
เริ่มสะสมค่ะ
ครับ ก็ได้เยอะแล้วครับ ได้3ตะกร้าแล้วครับ ตอนนี้นะครับผมนี่ นะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับ ผม ก็จะจำชื่อไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ ผม
แม่ค้ายังไม่รู้จักชื่อน้องคิมออม
ครับ
น้องคิมออมเขาชอบนะคะก็จะสะสมไว้ให้น้องค่ะ
ครับ ก็จะปลูกไว้ให้น้องคิมออมครับ เวลา โตขึ้นนะครับผม
1 ปีก็คงจะ
ได้เยอะพอสมควรเนาะ1
เริ่ม
ปีครับผม เวลามี
เพราะว่าเขาก็ โต
เด็กนักเรียนมาครับที่บ้าน20หลังก็จะมีเด็กนักเรียนมาเที่ยวมาอะไรนะครับ ก็จะ เอาไปไว้วางขายนะครับ ผม ก็จะได้มีรายได้เสริมนะครับ เพราะว่า แพรก็ตกมันนะครับ ก็จะได้มีรายได้เสริมนะครับ ผม
ช่วงพ่อใหญ่ตกมันค่ะ
ครับช่วงพยาตกมันนะครับผม
เดี๋ยวมาดู น้องคิมออม บอกชื่อได้กี่อย่างแล้วนะ ไหนคิมออมบอกชื่อหน่อยค่ะมีกี่อย่างที่หนูบอกชื่อได้
ขนแกะเรนโบว์
โอ้นี่ค่ะเรนโบว์ค่ะของน้องคิมออมที่ว่าต้นยังเล็กค่ะ ให้ซีดูหน่อยค่ะคิมออม น้องคิมออมเขาจะชอบนะคะว่า
ครับน้องคิมออมชอบตัวนี้นะครับผมนี่
โตมาเขาจะเป็นสีชมพูสวยค่ะ
ครับ
มี2ต้นค่ะ นี่ค่ะอีกต้นหนึ่ง
แล้วก็หางกระรอก
หางกระรอก
แล้วก็
ไหนบอก
ม้าลาย
ไหนมาลายลูกอ๋อเขาเรียกมาลาย
นี่มาลายครับนี่มาลายครับ
คุณแม่ยังไม่รู้จักชื่อนะคะ
ครับ
นี่อะไรลูก
หยดน้ำ
หยดน้ำ
ครับ
นี่ค่ะยิมโนค่ะของน้องคิมออมได้ เยอะพอสมควรแล้วค่ะ
ครับก็จะ
ก็จะสะสมไปเรื่อยๆ
สะสมไปเรื่อยๆนะครับผม สะสมไว้ให้น้องนะครับผม
นี่ก็ยัง เล็กอยู่
ก็โตขึ้นก็จะได้ไปวางขายที่ หมู่บ้าน20หลังตรงที่ ต้อนรับนักเรียนมาครับ ให้ความรู้ครับ ก็จะไปวางขายเพื่อจะมีรายได้เสริมนะครับผม
ให้ดูใกล้ๆหน่อยคุณพ่อดอกไม้น้องคิมออมโอ้ต้นแคนตัสน้องคิมออม
ตอนนี้ก็จะ ปลูกสะสมไว้ให้น้องก่อนนะครับผม นี่นะครับแคนตัสครับ
ย้ายได้นะคะแคนตัสที่นี่
ครับ
เวลาฝนตก
เวลาฝนตกก็จะหิ้วไปไว้บนบ้านนะครับผม
<laughs> ย้ายได้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบน้ำ เยอะ
ครับ
มีออกลูกเยอะแล้วค่ะต้นนี้ น้องคิมออมนี่เยอะแล้วนะ
ออกลูกเยอะแล้วครับ
ยังไม่รู้จักชื่อเลยค่ะจำชื่อไม่ได้
จำชื่อไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
ก็ได้ปลูกอย่างเดียวนะครับผมจำชื่อไม่ได้
โอ้นี่เขาเรียกอะไรคิมออมเห็นคุณอาบอกเรียกอะไรนะลูกนี่ กุหลาบหินหรือเปล่า
กุหลาบหินถูกแล้วค่ะ
ถูกแล้ว
กุหลาบหิน
คิมออม
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็
ฝากช่องหน่อย
ให้ซีทุกท่านได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม
อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อค่าคลิปต่างๆไว้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ